สิ่งที่ทำให้จิตของเราสงบได้ คือลมหายใจ ถ้าเรารู้สึกเครียดร่างกายมันจะบอกให้เราหาวนอน เราหาวอ้าปากกว้างสูดอากาศลึกๆเข้าไป แล้วก็จะรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นมา หรือถอนหายใจสักเฮือกหนึ่งก็จะรู้สึกว่าผ่อนคลาย นั่นคือธรรมชาติมันกำลังสอนเรา เพราะมนุษย์ของเราเนี่ยเวลาทำงานทำการอะไรมากๆ คิดมากๆลืมหายใจ วันหนึ่งเนี่ยอาจจะถึง 10 นาทีนะ หยุดหายใจเนี่ย การหยุดหายใจนั่นแปลว่าสมองขาดออกซิเจน ทำให้เราไม่สามารถเลี้ยงสมอง บำรุงสมองให้โตได้ สมองของเราก็จะเสื่อม ความจำก็จะเสื่อม กลายเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ เพราะฉะนั้นการหายใจจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ภาษาพระเรียกว่าอานาปานสติ หายใจอย่างไรถึงจะให้จิตนิ่งให้จิตสงบ หายใจลึกยาวช้า ลึกทำยังไง ลึกๆ ยาวๆ กั้นเอาไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อให้เลือดกับออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง แล้วก็ผ่อนออกมาทางปาก ช้าๆ แต่ถ้าเราอยากจะได้ปีติ ชาร์จแบตเตอรี่ ให้เราทำดังนี้ต่อเลย เร็วเบาถี่ เมื่อกี้ลึกยาวช้าใช่ไหม ต่อมาก็เป็นเร็วเบาถี่ เร็วเบาถี่ก็คือปิดปากให้สนิท แล้วก็หายใจเข้าทางจมูกออกทางจมูก เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็หยุดนิ่ง ดูความนิ่งของจิต ดูความนิ่งของอารมณ์ ถ้ายังไม่นิ่ง หายใจต่อ ดูว่ามีอารมณ์อดีตอะไรบ้าง มีอารมณ์อนาคตอะไรบ้างมากระทบจิต อดีตอนาคตกระทบจิตหรือไม่ ถ้าไม่มีแสดงว่าเริ่มชาร์จแบตเตอรี่แล้ว 1 นาทีของความนิ่งในการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย จะเกิดอาการดังนี้คือเขาเรียกปีติ ตัวเบา บางทีน้ำตาไหล บางทีขนลุก บางทีมีแสงขาวนวล บางทีตัวตนของเราหายไปเลย ทำบ่อยๆจะทำให้เราเกิดปีติได้ทุกคน ปีตินี้ก็คืออุปกรณ์ในการผลิตสเต็มเซลล์ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกาย เซลล์ของมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยมีความเสื่อมทุกวินาที แต่การทำสมาธิจะช่วยซ่อมแซมส่วนสึกหรอ ในร่างกายของเราทุกส่วน สมาธิโดยธรรมชาติคืออะไร คือการนอนหลับสนิท 8 ชั่วโมง แต่ถ้าหากว่าเราหลับไม่สนิท 8 ชั่วโมง หลับไม่ลึกเพียงพอเนี่ย มันก็จะมีส่วนบกพร่อง เราเสริมด้วยการทำสมาธิวันละ 3 นาที รถติดก็ทำ นั่งบนรถไฟ รถเมล์ นั่งบนเครื่องบิน สามารถทำได้หมดเลย เพราะทุกที่ที่เราไปคือลมหายใจไปด้วย